สวัสดีครับ วันนี้กระต๊อบอยู่ที่ Panda Speed นะครับสาขาพัฒนาการศูนย์รวมรถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดบนถนนศรีนครินทร์นะครับบนพื้นที่กว่า 2 ไร่ วันนี้กระต๊อบอยู่กับคุณลูกค้านะครับ
ก็ชื่อปุ๋มครับ
ครับ
นะฮะตอนที่จองได้มาดูรถก่อน
มาดูรถกับกระต๊อบเนาะ
นะนัดไปแล้วใช่
ทดลองขับกันด้วย
ใช่
เป็นยังไงบ้างครับ feel ความรู้สึกของการมาดูรถที่ Panda โดยรวม
ค่อนข้างประทับใจเลยแหละอ่ะน้องดูแลได้ดีนะครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
แนะนำทุกอย่างแล้วก็เอาพาออกไปขับรถไปนั่งฟังเอ้ยเป็นยังไงช่วงล่างการขับขี่เป็นยังไงอ่ะถือว่าประทับใจนะครับก็เลยได้ น้องคนนี้มาเป็นสมาชิก
ตอนแรกไม่ได้ดูรุ่นนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ถูกถูกทีแรกดูอีกรุ่นหนึ่งเสร็จแล้วก็เอ้ยพอมาเจอรุ่นนี้เอ๊ะประทับใจกว่าก็
ดู ก็ compare ให้เห็นเลย
ใช่แล้วก็เป็นลูกค้า
นะครับ
Honda อยู่แล้วก็
อ๋อยินดียินดีเลยเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์เป็นยังไงบ้างครับฝากบอกเพื่อนๆ
ดีเลยฮะปรับเปลี่ยนได้ตามที่เราชอบตามสถานสิ่งที่เราเรียกว่าไงอะ ตามสภาพความต้องการของเราอ่า
ตามความต้องการของเราใช่ไหมฮะปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเลยนะฮะ
ถูกใช่น้องก็ดูแลไปให้เซ็นเอกสารถึงบ้านเลยฮะอืม
เซ็นถึงที่นะครับเอกสารยุ่งยากไหมฮะ
ไม่เลย
ง่ายง่าย
คุยต่อผ่านไลน์ยังได้เลยฮะอ่า
<laughs> ได้ได้ครับฝากให้ผมแนะนำถึงเพื่อนๆที่กำลังมองหารถยนต์มือสองนิดนึงครับผม
ได้ได้ครับก็จริงๆที่นี่มีรถหลายยี่ห้อนะฮะแล้วก็หลายรุ่นหลายปีถ้ายังไงคิดว่าน่าจะตอบโจทย์ความต้องการของเพื่อนๆทุกท่านได้นะครับลองมาดูลองให้เวลามาเดินชมเต็นท์สักนิดนึงนะครับแล้วก็ให้น้องตอบได้ดูแลต่อ
ได้ครับ ครับผมยินดีบริการนะครับท้ายนี้นะครับผมมั่นใจได้เลยนะครับ Panda Speed นะครับเรารับประกันรถทุกคันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแล้วก็เลขไมล์แท้นะครับรวมถึงมีบริการหลังการขายบริการรถฉุกเฉินให้นานอีก1ปีด้วยนะครับ
อืม
Panda Speed นะครับ Drive Your Dream ขับเคลื่อนความฝันของคนที่อยากจะมีรถนะครับท้ายนี้กระต๊อบแล้วก็พี่ปุ่มขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ